สันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนวาเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวยโทตะเกจะสาธุสาธุตัวแรกเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับเข้ามาที่ วัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับผมก็งงๆนะครับเนาะเพราะว่าป้ายวัดตรงนี้ติดกันครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมเข้าใจผิดนะครับเนาะว่าท้าวเวสสุวรรณอยู่ วัดป่าศรีไคลครับแต่ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัดป่า เทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับเอาละครับสิเป็นวัดป่าเทพนิมิตรหรือว่าวัดป่าศรีไคลกับเป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์เดียวกันนะครับเนาะตนเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เดินทาง เข้ามานะครับเนาะเพื่อที่จะ มาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณครับ ในโค้งสุดท้ายเลยครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ใกล้สิถึงเวลานะครับเนาะใกล้จะถึงวันที่ หวยออกครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าถ้าขอสาเกินไปก็สิเฮ็ดให้เจ้ามือเอาไปอัดนะครับเนาะ เอาละครับเดี๋ยวก่อนสิเขาไปขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณครับผมก็สิ ไปกราบนมัสการนะครับเนาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ เรียงรายกันอยู่หน้าวัดครับท่านผู้ชมครับตามมานำกันครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทางถึงหน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะก่อนสิ ไปขอโชคขอลาภกับท้าวเวสยามใดยามนั้นนะครับผมก็ต้องมาบอกกล่าวและก็มากราบนมัสการพระพุทธรูปที่เรียงรายอยู่หน้าวัดครับท่านผู้ชมครับ เห็นครับท่านผู้ชมครับโอ้ยครับเรียงกันสากลางเลยครับปุ่น นี่แหละครับ เรียงกันยาวไปเลย สาธุเด้อสาธุมื้อนี้ ถ้าหากว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดแห่งนี้นะครับเนาะมีจริง ก็ขอให้ ลูกให้หลาน จงมีโชคมีลาภ ขอให้ท้าวเวสสุวรรณ จงโปรดโชคเปิดลาภ ให้ลูกให้หลาน เพื่อที่จะนำเอาไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมทั่วประเทศสาธุสาธุครับครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เดินทางมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ ป้ามันนี่คืออากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมครับอากาศร้อนจริงๆครับ ซึ่งเมื่อวานนี่ก็รู้สึกว่ายังเย็นๆหนาวๆอยู่นะครับเนาะมามื้อนี้ร้อนอีหลีครับเอาละครับ ก็ทั้งมีบ้านเฮาคือว่าเนาะประเทศเฮาก็มีทั้ง สามฤดูแล้วครับมีทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนครับท่านผู้ชมครับ จังใดก็อดทนกันไปนะครับเนาะแต่สิ่งที่ อดไม่ได้นะครับเนาะก็คืออยากมีโชคมีลาภครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีครับท่านผู้ชมครับหาเงินหาทองก็ยากลำบากเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องเพิ่งพาบารมีอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ของพวกนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับมันห้ามกันไม่ได้จริงๆ ขึ้นอยู่ แต่ละบุคคลครับท่านผู้ชมครับ อย่างไปอย่างมาไปนะครับโอ้เป็นพระครับเป็นพระภิกษุที่วัดป่านะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับเนาะใกล้สิถึง ท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมครับท้าวเวสสุวรรณ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับก่อนสิพ่อท้าวเวสนะครับเนาะก็สิเดินทาง อ่า มาเจอกับพระศิวลีครับท่านผู้ชมครับจังใดจังใดมันนี้ก็เปิดโชคเปิดลาภเปิดเปิดทาง ให้ผู้ขา มีโชคมีลาภเนี่ยเด้อสาธุสาธุครับครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจะเข้าไปหาปู่ท้าวเวสนะครับเนาะผมก็สิ บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับก็คือเป็นพระศิวลีนะครับเนาะเป็นพระศิวลีซึ่งก็ได้สอบถามหลวงพ่อว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นซุ้มครับ เพื่อสิให้ พุทธศาสนิกชนนะครับเนาะ มีความศรัทธาสิได้มีดอกไม้นำไปบูชามาขอโชคขอลาภครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆสาธุเด้อสาธุพระศิวลีมณีลูกมาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสก็ขอจงเปิดโชคเปิดลาภสามตัวตรงๆสาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยกันครับเนาะตามมาด้วยกันอ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมก็ได้เคยมาขอโชคขอลาภกับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับเนาะและกะมาร้องเพลงให้ปู่ฟังครับปรากฏว่าครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาสองงวดติดนะครับท่านผู้ชมครับขอสองครั้งเข้าสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามและเป็นครั้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ ปีหกสิบแปดนะครับเนาะสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกเขามาหาปู่อีก คิดว่างวดนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายละปู่อยากให้ปู่เปิดเผยความจริงออกมาเด้อปู่เด้อว่างวดนี้สิเอาตัวใดกันแน่ออกตัวใดกันแน่อย่าหลายตัวเด้อปู่เด้อขอเป็นเลขหางเดียวและขอเป็นเลขเม็ดเดียวปู่ ขอให้ปู่ให้ตรงๆสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเนาะผมก็สิได้ จุดธูป จุดเทียนครับ เพื่อที่จะ อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะให้ลง มา หยิบโชคหยิบลาภ โปรดโชคโปรดลาภให้ท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ เดี๋ยวมาจุดธูป จุดเทียนบอกกล่าวปู่ท้าวเวสนำกันนะครับเนาะ แต่ก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ สวดคาถา บูชาท้าวเวสสุวรรณ เป็นธูปเก้าดอกนะครับเนาะสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือปู่ท้าวเวสนะครับเนาะซึ่ง ยืนตระหง่าน อยู่ ข้างหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านผู้ชมครับซึ่งมีอยู่สองตนด้วยกันครับเนาะ ซึ่งตนนี้สีเป็นสีแดงครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตนที่สองก็จะเป็น สีเขียวนะครับเนาะท่านผู้ชมครับเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ผมสิขอ ทั้งสองตนครับให้มาร่วมพลังกันพร้อมทั้ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานนะครับเนาะ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิสวดคาถาบูชาท้าวเวสนะครับเนาะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททปุริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับซึ่งผมมาขอยามนี้ยามนั้นครับกะบ่เคยผิดหวังจากปู่ท้าวเวสนะครับเนาะ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ครับผมสิขอเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วกันครับจากปู่ท้าวเวสครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดย ตรงกลางจะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานเด้อเป็นสักขีพยานครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้บอกกล่าวปู่นะครับเนาะบอกกล่าวจุดธูปจุดเทียนครับบอกกล่าวปู่ธูปเก้าดอกแล้วก็เป็นน้ำดอกน้ำแดงนะครับเนาะเป็นมาลัย ดอกไม้สีแดงงามมาถวายปู่บัดนี้ถึงเวลาแล้วนะครับเนาะก็ขออัญเชิญครับให้ปู่จงออกมารับดอกไม้งามๆเด้อปู่เด้อเป็นน้ำดอกน้ำแดงปู่ละเป็นธูปเป็นเทียนให้ปู่ออกมารับ คันแม่นปู่รับรู้แล้วก็ออกมารับเด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตเห็นพวงมาลัยครับขยับไปขยับมาครับทั้งทั้งที่วันนี้อากาศอบอ้าวไม่มีลมจริงๆครับท่านผู้ชมครับไม่มีลมจริงๆนะครับเนาะ แต่ว่าเกิดปรากฏการณ์นะครับเนาะเห็นไหมครับสั่นไหวครับ หรือว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณคง รับรู้สาธุเด้อปู่คันรับรู้แล้วก็ออกมาเด้อปู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จริงๆครับท่านผู้ชมครับจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจะขอโชคขอลาภจากปู่นะครับเนาะ สิ่งที่ผมเคยทำครับก็คือมาร้องเพลงให้ปู่ฟังครับท่านผู้ชมครับมาร้องเพลงให้ปู่ฟัง หลังจากร้องเพลงเสร็จครับผมสิทำการขอโชคขอลาภจากปู่นะครับเนาะซึ่งเพลงที่ปู่มักเนาะผมร้องเมื่อไร ปรากฏว่าปู่จะให้โชคให้ลาภเมื่อนั้นครับก็คือเพลงน้ำตาอีสานครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมมีความมั่นใจครับว่าปู่มักเพลงนี้เนาะครับเนาะ ชอบเพลงนี้เพราะว่าปู่นี่อยู่ทางภาคอีสานครับ ที่ว่าอยู่วัด ป่าเทพนิมิตรครับอยู่ทางภาคอีสานอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับท่านผู้ชมครับ เอาละปู่ บัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอให้ปู่ทั้งสองตนเด้อปู่เด้อบ่ว่าสิปู่ตนแดงหรือว่าจะเป็นปู่ตนสีเขียวก็ให้ออกมารับฟังผลงานเพลง จากลูกจากหลานปู่สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาไล่สั่นไปสั่นมา อุ้ย ลมบ่มีครับท่านผู้ชมครับเกิดอัศจรรย์อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับ น้ำตาอีสานเด้อปู่เด้อ เชิญรับชมรับฟังปู่
ดิน แย่ แตกระแหง ต้นไม้ไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ฝืนมองไร นา น้ำตา ปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โท เวร บันดาลให้ชาวอีสานซื่นกลืนกล้ำอุรา ไร้ปอแห้งตายโอนายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวรสาบ บาปนำโอ้เวรซ้ำกระหน่ำกรำมีคน น้ำนา มารวมท่วมปีปน บาปเบื้องบนนุนซ้ำประดัง โทเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเส สัง น้ำแล้งขาดหน้า น้ำตา หลังกลับประดังท่วมท้น อีกที ทน อยู่ สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือพี่ ไม่มีแล้วข้าว จะกิน น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจ หลัง ริน แม้นชีพมาลายนอนใต้แดดิน ช่วยฝังดินนึกว่า เอา บุญ สาธุสาธุมนมนก็กราบขออภัยเด้อสาธุ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญนะครับ ปู่เอ้ยปู่งวดประจำวันที่หนึ่งเด้อปู่เด้อเดือนกุมภาพันธ์ปู่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ ขอให้ปู่ จงไปดลบันดาลจิตเด้อปู่เด้อเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากปู่ ให้เจ้าหน้าที่หมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในไหปู่เด้อปู่เด้อ เป็นเลขสามตัวและก็สองตัวปู่ เลขสองตัวเป็นเลขล่างเด้อปู่เด้อ ส่วนเลขสามตัวก็ให้เป็น เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับหน้าที่สำคัญพอแล้วเนาะผมสิทำการนะครับ เปิด ไหปูนะครับเนาะเป็นไหของปูครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทตเกจะปุเพวสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังวิโทตเกจะสาธุสาธุ ปู่เอ้ยปู่ ขอเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองโตกันเด้อปู่เด้อถ้าหากว่าปู่สิให้โตใด ก็ขอให้ปู่ จงยิบโชคยิบลาภเลขจากกองสลาก มาใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อปู่เด้อขันมันงวดนี้เขาสามตัวปู่หรือว่าสองตัวก็สร้างลูก สินำ ดอกกุหลาบมาถวายปู่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเนาะมาลุ้นกันครับ ว่าท้าวเวสสุวรรณครับสิให้ตัวใดเนาะเนาะสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปู่ท้าวเวสให้นะครับเนาะ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายจริงๆอ่ะปู่เอ้ยจังใดก็เอาตรงๆเด้อปู่เด้ออย่าให้ซับหน้าซับหลังปู่ให้ตรงเป๊ะเป๊ะไปเลยปู่อ่ะลูกหลานกะ เงินหน่อยเด้อปู่เด้อให้มันตรงๆอย่าให้แปร อ่าหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้าหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกจังสันบ่เอาเด้อปู่เด้อลูกหลานเงินหน่อยขอให้ตรงๆไปเลยครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่สองนะครับนะ อ่ะมาลุ้นกันครับ เอาละครับ ปู่ยิ้มนะครับปู่เยียกแค่ปู่ยิ้มนะครับท่านผู้ชมครับถ้าปู่ยิ้มลักษณะเช่นนี้ครับผมว่าปู่ต้องให้แน่นอนปู่เอาละปู่ที่ให้ตัวนี้ก็จี๊บขึ้นมาปู่สาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะ เป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นศูนย์หนึ่ง ปู่ให้ก็คือศูนย์หนึ่งนะครับเนาะศูนย์หนึ่งสาธุสาธุครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสิเอาหนึ่งเป็นเจ็ด กับบ่เป็นอย่างนะครับเนาะขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเพราะว่าบางคนอาจสิบ่มักศูนย์หนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเป็นเลขที่ออกยาก ก็เอาเป็นเจ็ดนะครับเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะในทางภาษาเลขครับศูนย์หนึ่งหรือว่าศูนย์เจ็ดครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับมาลุ้นกันครับ เอาละปูเอ้ยนี่ลูกได้หลายตัวเนี่ยไหปูนี่เต็มอยู่นี่คันปูสิให้ตัวใดปูก็ขอให้ยิบโชคยิบลาภ ยิบเลขตัวที่ว่าสิออกเด้อปูเด้อใส่มือลูกใส่มือหลานสาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะ ตัวแรกครับ เอาละ สังเกตลักษณะหน้าปู่ครับท่านผู้ชมครับโอ้ครับ ถึงปู่จะน่ากลัวครับแต่ว่า เป็นปู่ท้าวเวสที่ใจดีครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับตาแดงจึงครึ่งอยู่ครับแสดงว่าปู่ต้องให้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเอาละครับเลขสามตัวเป็นเลขศูนย์นี่แหละครับท่านผู้ชมครับหรือว่างวดนี้มีศูนย์เอาละก็ให้ท่านผู้ชม ลองนำไปพิจารณานะครับเนาะ ลองให้ท่านผู้ชมครับลองไปพิจารณาดูครับเพราะว่านี่เป็นแนวทางของปู่ท้าวเวสจริงๆครับซึ่งก็เข้ามาหลายงวดนะครับเนาะสำหรับงวดนี้เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆครับเอาละครับตัวที่สองปู่เอ้ย ยิบมันหมานะปู่เด้อจังได้ก็ยิบใส่มือลูกมือหลาน ให้มันตรงๆเลยปู่ จ่อเอาตามเลยครับปู่เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองมันครับเป็นเลขหนึ่งนะครับเป็นศูนย์หนึ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับ มันคือมาตรงกับเลขสองตัวแต่ที่ยิบไปเมื่อกี้กับศูนย์หนึ่งพอเลขสามตัวก็เป็นศูนย์หนึ่งอีกเอาละครับท่านผู้ชมครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆครับ อัศจรรย์ครับ ยิบเลยคือกันนะครับเนาะอ่ะแสดงว่าปู่ยิบโชคยิบลาภตัวนี้ให้ครับท่านผู้ชมครับ การลองมาพิจารณากันครับเอาละครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายดีครับมาดูกันครับว่าปู่ท้าวเวสเนาะ สิยิบโชคยิบลาภตัวใดครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดโค้งสุดท้ายนะครับ จากปู่ท้าวเวสนะครับเนาะแห่งวัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับเอาละครับตัวสุดท้ายครับ ปู่ให้แล้วครับเป็นเลขห้าครับศูนย์หนึ่งห้าสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะซึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ยปู่ก็เคยให้มาแล้วครับงวดที่ออกห้าหนึ่งนะครับเนาะตรงเป๊ะครับบ่มีกลับบ่มีซับหน้าซับหลังครับครับท่านผู้ชมครับ ถ่ายสุดสุดท้ายนี่นะครับเนาะผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเนาะเป็นสักขีพยานในการขอโชคขอลาภในครั้งนี้ครับซึ่งท้าวเวสสุวรรณครับเพิ่นกะอ่า ยิบโชคยิบลาภนะครับเนาะโค้งสุดท้ายให้ครับสำหรับเลข อ่าสามตัวครับท่านผู้ชมครับก็คือศูนย์หนึ่งห้าครับท่านผู้ชมครับศูนย์หนึ่งห้านะครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมจะเอาหนึ่งเป็นเจ็ดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับเนาะหรืออาจจะเป็นศูนย์เจ็ดห้าก็ได้ครับท่านผู้ชมครับแล้วแต่มากครับส่วนเลขสองตัวครับท่านผู้ชมครับเลขสองตัวปู่ให้ เม็ดเดียวนะครับเนาะก็คือศูนย์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับศูนย์หนึ่งสำหรับท่านผู้ชมครับบางคนก็ว่าศูนย์หนึ่งออกยากบ่มากครับก็เอาหนึ่งเป็นเจ็ดได้ครับศูนย์หนึ่งหรือว่าศูนย์เจ็ด อันนี้ก็บ่เป็นอย่างครับเนาะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนะครับผมก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะจงสมหวัง และก็สมปรารถนาครับท่านผู้ชมครับ คิดสีเล่นสีสื่อตัวใดก็สร้างภายที่ในเลขที่ปู่ให้นะครับเนาะก็ขอให้มีโชค มีลาภสมหวังสมปรารถนาเลยครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็สิขอลาปู่ไปก่อนไปแล้วเด้อปู่เด้ออ่ะแล้วก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอ่ะ ให้ท่านผู้ชมจงโชคดีครับครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์สวัสดีครับ